คะขอโอกาสค่ะ ค่ะอย่างเช่นโอเคอย่างเช่นเนื้อสัตว์เนี่ย เราสามารถที่จะหั่นให้ทำให้คนในบ้านเนี่ยทานได้เราไม่รังเกียจนะคะดูรูปดูอะไรก็เฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์ แต่พออย่างเช่นเดินไปตลาดอย่างเงี้ยเห็นหัวหมูวางอยู่บนเขียงอ่ะ ไอหัวหมูเป็นๆนะคะคุณรู้ที่เขาจะเอาไปถวายอะไรของเขาอ่ะ ที่ยังสดๆอยู่ตรงเนี้ยมันยังมีติ่งอยู่ มันยังผลักอยู่มันไม่อยากมองมันไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณลุ
ก็ต้องล้าง นั่นแหละคือเราเลื่อนชั้นขึ้นมาแล้วเราต้องล้างกามกับอัตตาในมุมที่เป็นรูปภพของเราแต่รูปภพของเรายังใหญ่ไง <coughs> มันยังมีติ่งเห็นตัวเป้งๆเลยว่ามันรังเกียจมันไม่อยากมองนั่นแหละอัตตา คุณก็ต้องมอง คุณดูซิว่านี่แหละ เราจะได้ตั้งใจเพิ่มศีลจะได้ไม่เกิดเป็นเขาไง เขาก็ได้ใช้วิบากของเขาไปละคุณต้องล้างขวัญล้างนะบางทีขวัญยืนมองเลย ทุกอะไร ล้าง ไปต้องล้างถ้าเจออย่างเงี้ยไปจะถ้าเราหนีผัสสะเราไม่ได้ล้าง มันก็ไม่ตาย ดังนั้นเมื่อกระทบเนี่ย
ครูคะ
ว่า
คือพอเรามองเนี่ยเคยนะคะเคยมองแต่พอมองแล้วมันเหมือนกับเสียงสัญญาณเก่าเหมือนกับไอ้ภาพที่เราไปได้ยินในไอ้เนี่ยค่ะคุณรู้ไอ้ในคลิปชีวิตล่ำให้อ่ะที่หมูมันร้องวัวมันร้องอะไรอย่างเงี้ยมันก้องขึ้นมานะคะคุณรู้ แล้วมันรู้สึกแบบไม่สบายใจนะคะคุณรู้
เรารู้สึกไม่สบายใจคือ เรามีความเมตตา ไม่สบายใจไปแอดก็ต้องไปตรวจอีกว่าไม่สบายใจนี้มันอยากได้อะไร เพอก็ต้องตรวจนะอยากได้อะไรพอมองโอ้ไม่อยากให้เขากินไม่อยากให้เขาฆ่านั่นคืออัตตาเรา
อืมอืมใช่ค่ะ
มันคืออัตตาเรา ทีนี้เราก็ต้องสอนว่า ทุกชีวิตก็เป็นไปตามฐาน ใช่ไหมหมูเขาก็ต้องรับวิบากเพราะเขาไม่เพิ่มศีลเขาก็เกิดเป็นสัตว์ใช่ไหม คนที่กินเขาก็ต้องรับวิบาก มันก็เป็นไปตามฐานส่วนฐานเราหลุดมาได้แล้ว เรายังไปมีอัตตาชังหรือไม่อยากให้เกิดสภาพอย่างนี้ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ตราบโลกแตกเพราะฐานทุกอย่างมันจะไต่ขึ้นมาเป็นลำดับเราก็ต้องล้างเพื่อสอนเราต้องสอนตัวเองไง แต่ถ้าป้าแอดไม่สอนตัวเองเจอกี่ครั้งป้าแอดก็เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ป้าแอดก็ไม่ได้ล้าง พอไม่ได้ล้างก็เจอทุกครั้งก็หันหน้าหนีทุกครั้งเจอทุกครั้งก็หันหน้าหนีทุกครั้งป้าแอดก็จะไม่เข้าใจเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้ง มันก็จะไม่ได้ล้างตัวอัตตาตัวนี้ ตัวอัตตาตัวยึดดีตัวนี้ มันก็ไม่จบกิจ เข้าใจไหม
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวจะพยายามไปยืนจ้องมันค่ะ
คือไม่ใช่จ้องจ้องหัวหมูอย่างเดียวนะจ้องตัวชอบชังด้วย
ค่ะค่ะ
เข้าใจไหมว่ามันมีติ่งไหนที่ทำให้เรา ทุกข์ใจ นะ มันยังเหมือนขวัญเป็นคนชอบกินไอ้ข้าวเหนียวหอมเจียวไก่ทอดหาดใหญ่ไง อันนี้ลูกมาพบนะ แต่ขวัญไม่แตะแล้วนะ แต่ขวัญอยาก ขวัญก็ไปยืนดูเขาทอดกูติดอะไรวะ <laughs> หอมมันหอมจมูกไม่ได้ตาย แล้วภาพไก่ที่ถูกเชือดโผล่ขึ้นมาเต็มหมดเลยในชีวิตร่ำไห้อ่ะ นั่นแหละคือเรามีฌาน ไว้สำหรับเผาที่เราไม่ต้องไปแตะ กามภพ เนี่ยเหมือนที่พี่แอดเล่าก็คือฌานของพี่แอดมีแล้วเพราะพี่แอดมีข้อมูลที่ได้ฟังมาจากชีวิตร่ำไห้ ป้าแอดมีข้อมูลมีสัญญาแล้วป้าแอดมีคลังข้อมูลที่จะเอามาสอนตัวเองว่าไม่กินแล้วนะ มันเบรกกามภพที่เราต้องไปแตะหยาบๆได้แล้วนะ ทีนี้เหลือต่อยอดที่ป้าแอดต้องล้างคือขวัญต้องล้างตัวชอบที่อยู่ในใจอ่ะไอชอบไม่ชอบแล้วแหละตัวชัง ทำไมเขาต้องกินอยู่เนี่ยเราก็ล้างต่อแล้วก็เรายืนดูเราก็พิจารณาขวัญก็ล้าง เราหลงผิดมาอย่างงู้นอย่างนี้ที่ผ่านมาเราอยากให้คนอื่นไม่กินอยากให้คนอื่นไม่ฆ่าซึ่งเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ตราบโลกแตกมันจะมีอย่างนี้อย่างนี้ไม่งั้นเธอก็ทุกข์ตายเพราะเขากินเขาฆ่ากันทั้งโลก ก็สอนในขณะที่มองอ่ะ แล้วก็พอสอนเสร็จนะมันก็ยังไม่คลายเราก็เดินไปขอให้คิดดีได้เร็วนะขอให้คิดถูกต้องได้เร็วนะ ส่วนเราพ้นมาแล้วรู้สึกขอบคุณนะที่เราไม่ได้กินแล้ว ที่ผ่านมาเราเคยกินเราก็ขออภัยนะเราไม่รู้แต่ตอนนี้เรารู้แล้วเราไม่กินแล้วนะ ก็ขอให้คนอื่นคิดดีได้เร็วนะคิดถูกต้องได้เร็วนะเรารอดมาแล้ว เห็นไหมสเต็ปการล้างกิเลสของขวัญเห็นไหมขวัญไม่หนีนะ เจอปุ๊บขวัญเห็นชอบจังปุ๊บขวัญพิจารณาเลย นะวิตกวิจาร นะเข้าฌานหนึ่งวิตกวิจารส่วนมันจะตายหรือไม่ตาย ไม่รีบ แต่ฉันมีหน้าที่เธอวิตกฉันมีหน้าที่วิจารณ์เธอวิตกฉันมีหน้าที่วิจารณ์เธอวิตกสงสารเธอหดหู่ห่อเหี่ยวฉันมีหน้าที่วิจารณ์ให้เธอฟังว่าเมื่อก่อนเธอก็เป็นอย่างนี้แหละ เธอก็กินอย่างนี้แหละ เพราะเธอไม่รู้เขาก็เป็นเหมือนเธอเพราะเขาไม่รู้ก็วิจารณ์ <coughs> วิจารณ์ให้กิเลสเข้าใจ เนี่ยคือฌานหนึ่ง แต่ถ้าเจอแล้วไม่วิตกวิจารณ์แล้วเดินหนีเจอแล้วแบบไม่สนใจล้าง ก็ล้างไม่ได้ก็ยังอยู่ ไปเข้าใจไหมต้องวิตกวิจารณ์
เข้าใจค่ะคุณรู้
อย่างนั้นแหละ จ้ะ
คุณลูกคะ
ขวัญจะไม่
ป้าโอกาสค่ะพูดถึงเรื่องการปรุงอาหารนะคะคือเวลาลูกมาเงี้ยป้าก็จะแบบปรุงเป็นแบบว่าทำพวกไข่พวกอะไรพวกเนี้ยป้าก็จะชิมอะไรอย่างเงี้ยบาง ครั้งตอนแรกอ่ะป้าก็แบบว่าเอออมแล้วก็ขายทิ้ง แล้ววันนี้มาครั้งต่อต่อมาคือป้าแบบว่าอ่ะลองชิมดิต้มจืดหรืออะไรเงี้ยลองกลืนเข้าไปสิป้าก็คุยกับกิเลสอ่ะยังมีชอบชังไหมมันก็เฉยๆแต่ป้าก็กลืนไปแล้วมันก็มีบางครั้งที่แบบว่าเฮ้ยกลืนไปแล้วมันผิดศีลป่ะก็เลยคุยกับกิเลสว่าเอ้ยเราต้องการเรียนรู้ว่าเรายังติดอยู่ป่ะประมาณเนี้ยป้าคิดถูกคิดผิดคะทำถูกทำผิดคะ
ตอนเราชิมแล้วเรากลืน เราไม่ได้มีเจตนาที่จะกิน แต่เราอาจสติตั้งไม่เต็มรอบแล้วเราเผลอเลอกลืน โดยไม่มีเจตนาว่าก็อร่อยดี อันนั้นไม่บาป แต่ถ้าชิมแล้วรู้สึกว่า ตั้งใจแบบเอ้ยนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรหรอก เผลอเลอกินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าชอบในรสนั้นอยู่ เราต้องซื่อสัตย์
อืมค่ะ แต่
เราต้องซื่อสัตย์นะว่าเฮ้ยรสนั้นมันก็ยังอร่อยอยู่นะ คุณต้องซื่อสัตย์นะ
อืมค่ะอืมคือแบบว่าป้าก็ชิมแล้วว่าเออมันก็เป็นรสอย่างเงี้ยปรุงเพื่อให้ลูกกินได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ติดค่ะคุณรู้แบบว่าเออมัน แบบว่ามันก็อยู่แบบ หนึ่งกลัวแบบผิดศีลด้วยพยายามแบบว่าห่างได้ห่างดีกว่าแต่ชิมเพื่อให้ ลูกกินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณลูก
นั่นแหละ ถ้าเราไม่มีเจตนาที่จะกินไม่บาปแล้ว แต่วิบากต้องรับไหมในส่วนที่เรากินส่วนผสมเนื้อสัตว์เข้าไปต้องรับ
อืม อืมอืมอืม
นะเข้าใจไหม
ค่ะค่ะอ๋ออืม
กรณีเราถามว่าโยมเป็นศีลถามว่าผิดศีลไหมถ้าแบบนี้ ก็จะเอาแบบไหนล่ะ ศีลมันมีทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมใช่ไหม แต่ว่าตัวหลักคือมโนกรรมคือเจตนาศีลทุกข้อมีเจตนาเป็นตัวตั้งแต่แน่นอนมันก็เกี่ยวข้องกับกายกรรมวจีกรรมด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นกรณีอย่างนี้เนี่ยเราไม่เจตนาเลยแล้วก็ไม่รู้ด้วยกินเข้าไป เพราะฉะนั้นมโนกรรมเราก็บริสุทธิ์ วจีกรรมเราก็บริสุทธิ์มีกายกรรมเราที่ไม่บริสุทธิ์โดยไม่เจตนาจึงไม่ผิดศีล ขั้นหยาบไง เป็นการว่าเผลอเลยเขาไม่เอาโทษดอกพระเจ้าไม่เอาโทษคนเผลอแต่แน่นอน มันมีวิบาก เช่นกรณีนี้นี่ถ้ามันมีพิษมีภัยก็เป็นพิษต่อร่างกายอย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าใครวางใจไม่ได้ ก็จะมีพิษต่อจิตใจด้วยทุกข์ทรมานเพราะวางใจไม่ได้สายเจโตส่วนมากจะยึดจัดยึดดีจัดวางใจไม่ได้ก็จะทุกข์ สังเกตเลยใครอยากรู้ใครเป็นสายเจโตวะเนี่ยอย่าเป็นสายที่ยึดโน่นยึดนี่ไม่กล้าเปลี่ยนแปลงไม่ก็ออกนอกลู่นอกทางกลัวผิดโน่นผิดนี่กังวลหม่นหมองทำผิดกติกาที่วางไว้ก็ทุกข์อยู่นั่นแหละนี่เรียกว่าสายเจโต ส่วนสายปัญญาเขาจะรู้ว่าอ๋อบางทีเหตุจำเป็นต้องเปลี่ยนบ้างอะไรบ้าง อ้าวตามเหตุปัจจัยเขาเรียกว่าเอาตามเหตุปัจจัย ส่วนสายเจโตมักจะยึดเอาตามที่ยึดไว้อะไรอย่างเงี้ยนะ นี่คือตัวแบ่งให้เห็นชัดระหว่างสายเจโตกับปัญญาแต่ถ้าสายเจโต อะไรนะ เจโตพลิ้วอ่ะอันนั้นก็เอ้ยไม่ใช่ปัญญาปัญญาเฉโก ก็ไม่ใช่แล้วพวกปัญญาเฉโตเฉโกจะตีกินแต่ถ้าปัญญาแท้ๆเขาจะไม่ตีกินแต่เขาจะรู้ว่าควรปรับควรเปลี่ยนยังไงให้พอเหมาะพอดี มันก็จะต่างกันตรงนี้พวกสายเฉโกก็จะตีกินอาศัยเหตุตีกินก็ได้ ก็เป็นบาปของเขาเอง เป็นบาปเวรภัยแล้วเขาก็ไม่เจริญเองถ้าสายเฉโกนะ สรุปแล้วเรื่องนี้กายกรรมเราไม่บริสุทธิ์แปดเปื้อน ก็ไม่เป็นไรก็รับวิบากไปถ้ามีวิบากใช่ไหม แต่ถ้าใจเราไม่วางนะโอ้โหทุกข์เลยทรมานเลยทีเนี้ยได้ทุกข์ซ้ำซ้อนขึ้นมาอีก ใครเคยเป็นเช่นนี้บ้างก็ลองพิจารณาแล้วก็วางใจเสียเวลาเราผิดพลาดมาโดยไม่เจตนาอย่าไปซ้ำเติมตัวเองอย่าทำทุกข์ทับถมตนที่มีทุกข์มากอยู่แล้ว นะอันนี้ควรจะพึงนำไปใช้เสมอ ในหมู่สายเจโตที่ยึดโน่นยึดนี่มากๆผิดพลาดนิดหน่อยก็ทุกข์ทรมานอย่างเงี้ยเนาะ ชีวิตก็ไม่มีอะไรมากมีเท่านี้แหละทั้งชีวิตมีเท่านี้แหละชีวิตพวกเราเนี่ยเรียนรู้แค่นี้แหละ ในชาตินี้นะ ว่าสิ่งที่เราควรได้ที่สุดก็คืออะไร คือได้ความประเสริฐที่สุดของชีวิตนั่นเองก็คือโลกุตตรธรรม ไม่มีอะไรวิเศษเท่านี้แล้วล่ะในความเป็นคนเนาะ
ค่ะท่านกราบขอบพระคุณค่ะ นะพวกเราไม่งงนะท่านมาเติมในส่วน กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเห็นไหมมันก็แยก เหมือนขวัญกินหมูกระจกวันเสาร์เนี่ย กายกรรมขวัญต้องรับไหมรับ กินเข้าไปมันแป๊บปั๊บแป๊บปั๊บเลยนะ เรารู้พอน้องเขาบอกปุ๊บ เราตัดเลยเพราะว่าเราไม่ได้ติดรสไง เราไม่ได้ติดรสและวจีกรรมเราก็ไม่ได้เป็นไปเพื่อจะกินหมูกระจก ใช่ไหมมโนกรรมเราก็ไม่ได้กิน ไม่ได้เจตนาจะกิน แต่กายกรรมมันพลาดไงไปหยิบ เขาไม่ได้บอกนี่ว่ามีสัตว์ด้วยเขาก็บอกว่าทำจากแห้วทั้งหมด เราก็ไม่รู้ไง เห็นไหมแต่เราก็พอเรากินเข้าไปปุ๊บพอเรารู้ปุ๊บ ถ้าเป็นคนมีอัตตาจัดหรือมีกิเลสมันจะโอ้โห บาปเปล่าบาปเปล่า มันจะเป็นอย่างนี้ใครเป็นอย่างนี้อยู่ต้องเก็บรายละเอียด ซึ่งขวัญรู้แล้วว่าไม่บาปละ ขวัญไม่ได้มีเจตนา แต่วิบากต้องรับไหมต้องรับ แต่น้อยหน่อยเพราะว่าเราเจตนาเราไม่ได้มีเจตนาไปเสพไง แต่นั่นแหละกายกรรมของเราต้องรับไหมรับ แต่รับนิดหน่อยพอเป็นวัคซีน แต่วิบากที่หยิบหนังหมูกระจกนั้นมากินต้องรับไหมต้องรับเพราะว่าเขาตายไง แต่มันจะเบาเพราะเราไม่ได้มีเจตนา อย่างเงี้ย และไม่ได้ตีตัวเองซ้ำด้วย เพราะเรารู้ เราก็โอเคเราพลาดเราก็แก้ไข ก็แค่นั้นเอง
เติมนิดนึงเรื่องศีลข้อหนึ่งเรื่องศีลข้อหนึ่งจะมีปัญหามาก
ค่ะท่าน
นะว่าผิดไม่ผิด บางทีก็ไม่เข้าใจกันเลยศีลข้อหนึ่งเนาะศีลคือศีลแต่ละข้อมันมีองค์ประกอบไงว่าจะผิดขนาดไหน นะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่แยกรายละเอียดเป็นขาดทะลุด่างพร้อยเป็นไทยใช่ไหม โดยมีเจตนาเป็นตัวตั้งอย่างศีลข้อหนึ่งอ้าวอยากรู้ว่าผิดไม่ผิดดูตรงนี้หนึ่งสัตว์นั้นมีชีวิต สอง เราน่ะรู้ว่ามันมีชีวิต สามเราเจตนาฆ่า สี่เราพยายามฆ่าห้ามันตายด้วยความพยายามนั้นนี่จึงเป็นศีลขาด แต่ถ้ามันมีชีวิตเรารู้เราพยายามเราตั้งใจฆ่าพยายามฆ่าแต่มันไม่ตายอันนี้เรียกว่าศีลทะลุ แต่ถ้า เราไม่ได้ทำกายกรรมออกมาเลยเหลือแต่ คำพูด เดี๋ยวเอาให้ตายซะหรอกนี่เรียกว่าศีลด่าง แต่ถ้าทำก็ไม่ทำพูดก็ไม่พูดแต่คิดในใจ ฆ่ามันตายซะดีไหมนี่นี่เรียกว่าศีลพร้อย ขาดทะลุด่างพร้อยมันจะลดลงตามระดับใช่ไหม แล้วก็เป็นไทยก็คือไม่มีกิเลสอะไรเลยสบายว่างไปเลยไม่มีจิตที่จะฆ่าอยากทำร้ายใครสัมผัสแล้วก็ว่างนี่เรียกว่าเป็นไทย เพราะฉะนั้นหลายครั้งที่เราเช่น เอามือลูบไปเอ้ายุงตายเพราะมันคันๆแล้วมือลูบหัวยุงตายติดมือมาหรือเดินมาเหยียบหอยทากอะไรก็แล้วแต่ดังเปาะ หรือทำมดตายตายโดยไม่เจตนาอย่างเงี้ยนะอันนี้เรียกว่าศีลไม่ขาดหรอกนะเราไม่ได้เจตนาสักหน่อยบางทีเราไม่รู้เลยว่ามันมีสัตว์อยู่ตรงนั้นนะอันนี้ต้องวางใจจริงๆ นะแต่แน่นอน มันย่อมมีวิบาก แต่ไม่มีบาป ต้องแยกให้ชัดระหว่างบาปกับวิบากนะ ต่อให้ไม่เจตนาแต่สัตว์นาฆาตพยาบาทมันก็มีวิบากแต่ไม่ได้บาปบาปคือเราเอากิเลสโลภโกรธหลงใส่ใจเราลงไปอีก เพิ่มเข้าไปอีกอันนั้นเขาเรียกว่าบาป แต่เราไม่ได้ทำใช่ไหมล่ะเราไม่มีเลยก็ไม่บาปไงแต่เจตนาไม่มีแต่ว่าวิบากมันมีก็ต้องรับวิบากเช่นถ้าเราไปเหยียบงูมันตายมันอาฆาตพยาบาท มันเกิดมาฉกกัดเราในชาติหน้า หรือบางทีมันเกิดใหม่เป็นแมลงผึ้งอะไรก็มาต่อยเราอย่างเงี้ยนะเขาเรียกว่าต้องใช้วิบาก อาตมาเนี่ยอะไรก็ไม่รู้อยู่ในห้องปิดมิดชิด มันเข้ามาทางไหนก็ไม่รู้บางทีอยู่โต๊ะทำงานอ้าวมันบินมาปั๊บไปมาใส่ปุ๊บเลยอ้าว อะไรวิบากจะเยอะขนาดนี้วะ บางทีเอาเดินออกไปอ้าวเอาอีกละนะโอ้ชีวิต แสดงว่าเราทำเขามาเยอะไงก็ใช้วิบากไป แต่ อาตมาก็จะใช้ตรงนี้ว่ามันต่อยก็ต่อยไปใช้วิบากเราไม่ต้องไปมีความรู้สึกกังวลอะไรเลยวางใจสบายเลยมันก็หายไวทีนี้เพราะมันไม่มีพิษของอารมณ์เข้าไปร่วมด้วยกับพิษของสัตว์ใช่ไหมที่ต่อยเราใช่ไหม มันก็เลยทำให้ไม่เจ็บปวดทรมานมากก็หายไวด้วย แต่เป็นเมื่อก่อนเนี่ยเอาแล้วจิตเข้าไปร่วมปรุงแต่งใช่ไหม ทั้งไม่ชอบทั้งอะไรเข้าไปมันก็ทำให้เจ็บนานเพราะฉะนั้นลองดูนะถ้าใครถูกแมงงอดเอยแมงป่องตะขาบหรือว่า มด หรือว่าถูกผึ้งต่อยแตนต่อยก็ตามนี่ลองวางใจสบายๆแล้วหายาทาอะไรทานวดทาตามการรักษาอะไรมันก็จะหายไวแต่ถ้าเอาจิตไปปรุงแต่งนะเป็นชังเป็นไม่ชอบเป็นโกรธโมโหนะเป็นกังวลนะมันจะนานแล้วก็เจ็บมากขึ้นด้วย จากจิตที่เราไปร่วมผสมปรุงแต่ง
ค่ะท่านกราบขอบพระคุณค่ะ